สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบผมอีกแล้วครับ ในช่องตั้มเกษตรพอเพียงพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีหลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับสะระแหน่นะครับเวลาเราตัด ใบเอาไปกินแล้วหรือตัดใบเอาไปชำแล้วเนี่ยมันโกนมันลงแบบเนี้ย เราจะใส่ปุ๋ยอย่างไรดีนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยให้ดูนะครับการ ใส่ปุ๋ยสะระแหน่ นะครับให้งามให้โตให้สวยนะครับ สำหรับผมผมก็จะใช้นะครับปุ๋ยหมักขี้วัวของผม เพราะว่าพืชผักพวกนี้ผักพวกนี้มันต้องการพวกไนโตรเจนสูง นะครับ เพราะนั้นมันเป็นพืชใบเนาะ มันจะมาหล่อเลี้ยงใบให้มันงามเนี่ยเราต้องเพิ่มไนโตรเจนให้มันเยอะๆนะครับหลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ย ตอนนี้สองกระถางเนี่ยเหมือนกับมันโทรมไปเพราะว่าเราผมตัดเอาไป ทั้งเอาไปกินทั้งเอาไปชำนะครับมันก็จะเหลือนิดหน่อย ทีนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยให้พี่น้องดู นะครับเวลาใส่ก็ใส่แบบนี้แหล้วครับผมก็ใส่ใส่กระถางละหนึ่ง หนึ่งกรัมหนึ่งกรัมกว่ามาดูเอานะครับ อ่าเวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้แหละครับโรยลงไปเลยครับ นะ ใส่หนึ่งกรัมไม่พอใจก็เพิ่มเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ นะเพิ่มเข้าไปแบบนี้ อ่าการใช้ปุ๋ยแบบนี้ก็ประมาณสักสิบห้าวันเราใส่ทีครับพี่น้อง นะครับ นะมันเป็นปุ๋ย ธรรมชาตินะปุ๋ยขี้วัว นะครับประมาณเนี้ย นะสิบห้าวันเรามาเติมมันทีสิบห้าวันเรามาเติมที เมื่อเราเติมมันเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับเราก็รดน้ำ น้ำอย่าให้ขาดนะครับ พวกสะระแหน่ห้ามขาดน้ำโดยเด็ดขาด นะครับรดมั่งไม่รดมั่งไปที่นู่นที่นั่นมาลืมรดน้ำก็จบเลย กลับมาสะระแหน่แห้งหมดนะครับตายนะครับ ทำไมต้องใส่ปุ๋ยบ่อยสะระแหน่เพราะว่าสะระแหน่มีรากเยอะมันมีไหลเยอะ นะมันออกไหลก็คือแทงยอดแทงช่อออกมาเยอะ นะรากมันก็เยอะ มันนั้นรากเยอะมันก็ต้องการอาหารเยอะ เพราะว่ามันจะเอามา ผลิตให้เราก็คือใบเนี่ยสะระแหน่เราจะกินใบกินยอดมันเนี่ยมันจะมาผลิตพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะนั้นเราต้องหมั่นเติมปุ๋ยนะครับสิบห้าวันเติมทีสิบห้าวันเติมทีสิบห้าวันเติมทีนะครับ ก็ข้อสำคัญอย่าให้ขาดน้ำ ครับสะระแหน่ต้องการน้ำมากนะครับต้องการน้ำ ถ้าขาดน้ำก็เรียบร้อย นะครับตายนะ ก็ใส่อย่างนี้ครับสิบห้าวันใส่สิบห้าวันใส่นะพี่น้องครับก็ผมใส่ให้ดูแล้วว่าการใส่ปุ๋ยสะระแหน่ นะไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับอยู่ที่การ ใส่ใจและการดูแลของเราถ้าเราดูแลดี นะครับสะระแหน่เราก็จะงาม ถ้ามันโตขึ้นมามันงามมันเต็มแตกช่อ เต็มนี่หมดเนี่ยเราควรจะเด็ดไปกินนะหรือเด็ดไปชำ นะอย่าให้มันทึบมากถ้าทึบมากแล้วมันจะเป็นเชื้อรา นะพวกหนอนพวกเชื้อราก็จะลงใบก็จะ เสียหายนะครับเน่าใบเน่า ใบเน่าเสร็จก็ร้อยไปไงไปทั้ง กระถางเลยนะครับปัญหาของสาระแหน่ก็มีประมาณนี้แหละครับในเรื่องของใบเน่าเรื่องของหนอนลง นะเรื่องของขาดปุ๋ยเรื่องขาดน้ำแค่นี้สามสี่อย่างเนี่ยครับ ถ้าเราใส่ใจดูแลเนี่ยมันเราก็จะได้กินสาระแหน่ ที่งามๆอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องของเรานะครับในเรื่องของการปลูกสาระแหน่และการดูแลการใส่ปุ๋ยสาระแหน่สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ